มันจะมีตอกซอกซอยนะครับซอยเล็กซอยน้อยนะครับ ขออภัยนะครับทำไมผมมันดังกุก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  อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายนิดนึง โอ้โห โอ้ร้านนี้เขาขายพวก เครื่องเสียง สวัสดีครับ เครื่องเสียงแนว อันนี้เครื่องเสียงแนวไหนอะ
มีวินเทจก็มีครับพวกวินเทจพวกอะไร
วินเทจอ๋อเครื่องเสียงแนววินเทจนะครับ
แผ่นพวกเครื่องเล่นแผ่นพวกอะไรมี
อ๋อครับผม
แผ่นเก่า
เครื่องเล่นแผ่
พวกนี้ก็มี
นเสียงโบราณนะครับของโซนี่นะครับ
โบราณก็มี หลายรุ่นครับ
ครับผมก็อยู่
ของเยอะพี่
ในสนามหลวง2นะครับท่านผู้ชม
ใช่ครับมีเครื่องหลอดเครื่องอะไรด้วยพี่
อ๋อมีลำโพงมีเครื่องเสียงหลอดอ๋อครับผม
เครื่องหลอดด้วยครับเนี่ยครับเครื่องหลอดพวกอะไรมีหมดเลยครับ
อ๋อนี่มีแอมหลอดเลยนะ
เครื่องหลอด ขายไม่แพงพี่ราคากันเอง
อยากได้ร้านนี้นะ แนะนำอีกร้านหนึ่งนะครับอยู่ในตลาดสนามหลวง2ธนบุรีนะครับ มีเบอร์โทรไหมครับพ่อค้า
มี064 110 7699ครับ
ครับผมนะก็ติดต่อร้านนี้นะครับเครื่องเสียงแนวโบราณนะ เครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ มันต้องเดินทะลุไปฝั่งโน้นแหละเดี๋ยวผมเดินไป เดินมาข้างนอกก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ นี่มันยาวไปถึงนี่นะท่านผู้ชม อันนี้คือร่องกลางนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวฝนนะ เดินด้านในนี่คือ นะครับอันนี้ก็เดินเข้ามาส่วนกลางนะผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรนะครับขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม กำลังงงกับสถานที่นะครับไม่รู้ว่าจะเดินไปฝั่งไหนก่อนนะ ตลับเทปเหรียญเก่านะ แผ่นเสียง ตรงไหนที่มันมีเพลงลิขสิทธิ์ก็ต้องใส่เสียงทับนะครับขออภัยด้วย เนี่ยเป็น เครื่องเสียงแนว ญี่ปุ่นนะ เคนวูดนะครับ ฟิลิปนะ
สวยสวยขอบไม้ด้วย ก็เลยยังไม่ทำก็เลยเอามาขายแล้วก่อน อ๋อเอาไว้ใส่
มันมีหลายโซนนะ ก็ถ้าเดินก็ต้องเดินให้ทุกซอกทุกซอยนะครับเดี๋ยวผมค่อยไปเดินซอยนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเดินซอยกลางก่อนนะครับ แนวคลาสสิกแนวประดับบ้านก็มีนะครับเครื่องเสียงก็เยอะอยู่นะ อยากได้มือสองอยากได้กล้องถ่ายรูปอะไรพวกเนี้ย โอ้ขอโทษ นี่นะครับ อันนี้เป็นเครื่องเสียงนะ เครื่องเสียงแนว โอ้ติดลิขสิทธิ์แน่นอนพี่น้องเอ้ยไม่ไปแล้วไป เดินแล้วกัน มันกว้างนะครับมันกว้างอยู่นะ ข้างนอกก็มีนะแต่ผมยังไม่เดินข้างนอกนะ อันนี้พาเดินข้างในนะครับ
นั่นแหละคลาสสิกที่สุดแล้ว เอาแล้วซื้อแล้ว
แผงพระก็มีนะครับ นะก็ถ้าเดินนะอาจจะเจอของดีๆนะครับที่ซุกซ่อนอยู่ตามเนี้ยเนี่ยกล้องถ่ายรูปก็มีนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วน สินค้าคลาสสิกนะครับ ประเภทวินเทจนะครับตกแต่งบ้านนะ เนี่ยเหมือนอยู่ในจตุจักรนะครับ รองเท้านะ ก็เป็น ร้านเครื่องเสียงแนว ยุโรปนะผมว่าเนี่ย
รุ่นมันนะ เขาขายกันอันนี้เขาขายกันนะหมื่นปลายๆนะไปดูได้เลย
เนี่ย
X1 เดี๋ยวดูชื่อรุ่นก่อน 4200 WX 4200 W มัน รองรับ 7.2
โอ้โหมีแต่แบบสุดๆนะครับมีโบ๊ทด้วยนะ เนี่ย มีโบ๊ทนะครับ เดี๋ยวผมเดิน นิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ซับของอะไรเนี่ย Infinity นะครับ โอ้โหจะรุ่นแบบ คลาสสิกทั้งนั้นเลยนะครับ ออนเกียว Oppo ผมจะติดเพลงลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินต่อไป วันนี้เรายังไม่ย้ำลานนะครับวันนี้ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ตลาดธนบุรีสนามหลวง2นะครับส่วนที่เป็น ส่วนขยายของตลาดธนบุรีนะครับ ท่านใดยังไม่เคยมาเดินนะครับก็แนะนำนะครับ วันนี้พาเดินหลายส่วนหลายโซนนะ จะพยายามเดินช้าๆนะครับ ถ้าคลิปยาวก็จะตัดเป็นหลายๆคลิปนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นพวกโกดังญี่ปุ่นนะ ถ้าเป็นลักษณะเนี้ย ลักษณะของจิปาถะ อันนี้เป็นแนวประดับบ้านนะครับ
เราไปแลกของได้ไง จริงไหมพี่ แล้วพี่ต้องคิดว่าเมื่อแบงค์ไม่มีค่าหมายความว่าไอ้พวกนี้มันต้องแลกมาแบงค์ได้มหาศาลกองมัน
เครื่องแก้วเซรามิกนะครับ ประดับบ้านนะครับเนี่ยฝั่งนี้นะ เมื่อกี้ผมเดินมาหรือยังฝั่งนี้ ยังไม่เดินนะจะเดินข้างนอกนิดนึงก็ได้นะครับ อันนี้คือส่วนที่อยู่ด้านนอกนะครับ เมื่อกี้ผมยังไม่ได้เดินนะครับตรงนี้ เขาควายก็มีนะ
ที่บ้านปลวกมันขึ้นเลยทำยังไง
อ๋อเดินไปแล้วครับตรงนี้โอเคครับเดี๋ยวเราเดินไปส่วนโน้นเดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าข้างในอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมเดินเลาะข้างนอกไปก่อนนะครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมเดินตลาด มือสองตลาดคลองถมใน ตลาดธนบุรีสนามหลวง2นะครับท่านผู้ชม ส่วนขยายนะ ส่วนนี้เขาเรียกส่วนขยายนะครับ คิดว่ามันจะเป็นวันอาทิตย์นะครับท่านผู้ชมนะ ให้มาเดินวันอาทิตย์แล้วกันนะครับ คิดว่าเดินเหมือนเดินอยู่ในจตุจักรเลยนะเนี่ย พวกเครื่องลายครามต่างๆเนี่ย เมื่อก่อนนะน่าจะคึกคักนะครับเนี่ย แต่ตอนนี้ก็อาจจะเงียบๆไปบ้างนะครับ